คำศัพท์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ GirlOne Podcast วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ได้อ่านในเว็บไซต์ข่าวของ บี บี ซี สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบ เมื่อเราฟังข่าวจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ที่จริงคำศัพท์ที่ใช้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีใช้คำศัพท์มากมายแต่จะกล่าวเฉพาะคำที่น่าสนใจ และเราน่าจะคุ้นหูกันบ้าง ว่าแต่ละคำศัพท์มีความหมายอย่างไร มาดูคำแรกกันนะคะ พี ยู ไอ หรือคำเต็มก็คือ Patient Under Investigation หมายถึงผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ซึ่งก็คือคนที่มีอาการและประวัติเสี่ยงต้องได้รับการติดเชื้อ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีรายงานล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุข ไทยมี พี ยู ไอ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบสาม ราย เรามาดูคำที่สองกันค่ะ Super Spreader มักใช้คู่กับ Cluster Super Spreader นั้นก็คือผู้ที่แพร่เชื้อออกไปเป็นวงกว้างส่วน Cluster ก็คือผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน เรามาดูตัวอย่างประกอบนะคะ สำหรับในประเทศไทย การแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง หรือ Super Spreading เกิดขึ้นใน Cluster หรือกลุ่มสนามมวย และ Cluster สถานบันเทิง ซึ่งยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่กระทรวงสาธารณสุขยังไม่สามารถหาต้นตอผู้แพร่เชื้อได้แต่สันนิษฐานว่าต้นตอการแพร่เชื้อสถานบันเทิงเป็นชาวฮ่องกงที่มาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนของคนไทยกว่า สิบ คน คำที่สามนะคะ Droplet กับ Airborne Droplet ก็คือละอองฝอยของสารคัดหลั่ง มักใช้คู่คำว่า Airborne ก็คือทางอากาศ เรามาดูตัวอย่างประกอบนะคะ เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติเหตุใหม่ในช่วงแรกจึงยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าสามารถติดต่อกันได้อย่างไร ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ยืนยันว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ติดต่อกันจากการที่ผู้ติดเชื้อไอ จาม หรือพูด ซึ่งทำให้คนอื่นๆในระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตร หายใจเอาละอองฝอยของสารคัดหลั่ง หรือ droplet เข้าไป ละอองฝอยมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่จะลอยไปในอากาศได้ จึงไม่ติดต่อกันผ่านทางอากาศหรือ Airborne โดยเชื้อจะตกลงมาบนพื้นผิวต่างๆ เช่นพวกเราจับ และหากนำมือไปสัมผัส แล้วนำมาสัมผัสใบหน้า ตา จมูก ก็จะเสี่ยงติดเชื้อได้ จึงควรล้างมือบ่อยๆ คำที่สี่ Swab เก็บตัวอย่างส่งตรวจ Swab เป็นการใช้ไม้ป้าย วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจของโรคโควิด สิบเก้า นั้น แพทย์จะนำไม้สอดเข้าไปในจมูก เพื่อเก็บสารคัดหลั่งจากหลังโพรงจมูก และใช้ไม้เก็บตัวอย่างอีกอันหนึ่งสำหรับนำไปป้ายในคอ คำที่ห้า Herd Immunity ก็คือภูมิคุ้มกันหมู่ ภาวะที่ประชากรส่วนมากของสังคม มีภูมิคุ้มกันโรคทั้งที่เกิดจากการติดเชื้อ และรักษาหายดีจนร่างกายรับเชื้ออีกไม่ได้ หรือการฉีดวัคซีน ซึ่งเมื่อสัดส่วนของประชากรที่มีภูมิคุ้มกันโรคมีมากพอ จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้เกิดอีกในอนาคตได้ คำที่หก Social Distancing อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ ใครๆก็มักจะพูดคำนี้ ก็คือการเว้นระยะห่างจากสังคม ตัวอย่างเช่น การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่ไปที่มีผู้คนแออัด หรือหากจำเป็นก็ควรเว้นระยะจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร คำที่เจ็ด PPE คำเต็มก็คือ Personal Protective Equipment อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าชุดหมี ซึ่งทางการแพทย์หรือว่าแพทย์เนี่ยมักจะใส่ชุดนี้นะคะเนื่องจากต้องใส่ชุดคลุมทั้งตัว มีเฟสชิลด์หรือแผ่นพลาสติกป้องกันบนใบหน้า และหน้ากากอนามัยชนิดป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก เอ็น เก้าสิบห้า รวมไปถึงใส่ถุงมือถุงเท้าอย่างมิดชิด คำที่แปด Rapid Test ชุดตรวจเร็ว เรามาดูตัวอย่างนะคะ ท่ามกลางจำนวนผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จำนวนห้องปฏิบัติการในการตรวจยืนยันอาจมีไม่เพียงพอ และใช้เวลาในการตรวจค่อนข้างนาน จึงมีการพัฒนาชุดตรวจเร็วขึ้น หรือ Rapid Test คำที่เก้า Negative Pressure Room ห้องความดันลบ ห้องความดันลบนั้นก็คือห้องที่มีความดันอากาศภายในห้องต่ำกว่าความดันอากาศภายนอกห้อง เมื่อเราเปิดประตูห้อง อากาศภายนอกห้องเนี่ยจะมีความดันอากาศที่สูงกว่าภายในห้อง ส่งผลให้อากาศภายในห้อง หรือเชื้อไวรัสเนี่ยไม่ไหลออกไปนอกห้อง คำสุดท้ายนะคะ Cohort Ward หอผู้ป่วยรวมแยกโรค มักใช้คู่กับคำว่า Hospital ก็คือหอผู้ป่วยเฉพาะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยในระยะที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันเริ่มมีการเตรียมหอผู้ป่วยรวมแยกโรค หรือคำว่า Cohort Ward ทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาล หรือในสถานที่อื่น เช่น มหาวิทยาลัย ศาลากลางจังหวัด และโรงแรม ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงต่างจังหวัด โดยมีมาตรการให้ผู้ติดเชื้อเมื่ออยู่ในโรงพยาบาลนาน สองถึงเจ็ด วัน เพื่อเฝ้าดูอาการ หากมีอาการไม่รุนแรง สามารถย้ายผู้ติดเชื้อไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม หรือหอผู้ป่วยเฉพาะ หรือคำว่า Hospital ที่โรงพยาบาลจัดเตรียมไว้จนครบ สิบสี่ วัน นับจากวันที่ตรวจพบเชื้อ เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนเตียงในโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยรายใหม่ และผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ครบแล้วนะคะ สิบ คำศัพท์ที่นำมาฝากกัน เป็นคำศัพท์ที่น่าจะคุ้นเคยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอสรุป สิบ คำนี้อีกครั้งนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง หนึ่ง พี ยู ไอ Patient Under Investigation ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค สอง Super Spreader ผู้ที่แพร่เชื้อออกเป็นวงกว้าง คู่กับคำว่า Cluster ผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน สาม Droplet ละอองฝอยของสารคัดหลั่ง คู่กับคำว่า Airborne ทางอากาศ สี่ Swab เก็บตัวอย่างส่งตรวจ ห้า Herd Immunity ภูมิคุ้มกันหมู่ หก Social Distancing เว้นระยะห่างจากสังคม เจ็ด พี พี อี Personal Protective Equipment อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล แปด Rapid Test ชุดตรวจเร็ว เก้า Negative Pressure Room ห้องความดันลบ คำสุดท้าย Cohort Ward หอผู้ป่วยรวมแยกโรค คู่กับคำว่า Hospital หอผู้ป่วยเฉพาะ แต่ขอออกตัวไว้นิดนึงนะคะ อาจจะมีการสะกดคำหรือออกเสียงที่มันคลาดเคลื่อน ยังไงก็ฝากดูที่ description ที่เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และก็ความหมายลงไว้ให้ จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น หวังว่าจะมีประโยชน์ เมื่อเราได้ยินข่าวว่าคำศัพท์เหล่านั้นมันคืออะไร ขอบคุณที่ติดตาม GirlOne Podcast และพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ